เอาล่ะสิสถานการณ์พลิกคาดหลังอาเซียนชอบใจเวทีมชาติไทยซ้อมปิดอิชิอิซ่อนกลยุทธ์กำลังโด่งดังเกิดอะไรขึ้นมาติดตามกันพร้อมอัปเดตข่าวฮือฮาเมื่ออดีตกุนซือทีมชาติไทยออกมาวิเคราะห์ทีมเต็งแชมป์พร้อมให้จับตามองนักเตะไทยรายนี้เจิดจรัสอย่างแน่เขาคือใครมาติดตามกันพร้อมปิดท้ายอาเซียนอัปเดตเหลือจะเชื่อพลิกคาดกระแสตีกลับแฟนเหงียนรับไม่ได้หลังเห็นภาพเหงียนซวนเซินร่วมซ้อมกับทีมชาติเวียดนามส่องคอมเมนต์เขาไม่ใช่เวียดนามจนกลายเป็นประเด็นดราม่าไปเป็นที่เรียบร้อยและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ พี่น้องบอลไทย เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่ากลายเป็นสถานการณ์พลิกคาดเหลือจะเชื่อแบบสุดๆไปในทันทีนะครับสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเรานะเรื่องที่ไม่น่าโด่งดังก็กลายเป็นที่สนใจในย่านอาเซียนไปแล้วนะครับแถมอาเซียนยังชอบใจอีกครับกับบทสัมภาษณ์ล่าสุดของกุนซืออย่างอาจารย์มาซาทาดะอิชิอิที่แกเนี่ยออกมาอัปเดตเรื่องราวของทีมชาติไทยโดยเฉพาะประเด็นหนึ่งที่ในประเทศไทยเสียงแตกพอสมควรเกี่ยวกับประเด็นซ้อมปิดแต่กลายเป็นว่ามันพลิกคาดครับคุณผู้ชมในย่านอาเซียนเนี่ยกลับมีการพูดถึงประเด็นซ้อมปิดของทีมชาติไทยในแง่บวกเลยครับผมเองผมยังเหลือเชื่อเลยนะเพราะว่าเอาตรงๆนะครับแม้ว่าในประเทศไทยเองเนี่ยนะครับแฟนบอลส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยกับการซ้อมปิดเพราะว่าถ้าใครได้ติดตามวงการฟุตบอลไทยในช่วงหลังเนี่ยมันมักจะมีประเด็นเรื่องของข้อมูลรั่วไหลนะครับการจัดทัพที่รั่วไหลออกมาแบบไม่ทันคาดคิดอะไรทำนองนี้บางทีรู้ว่าเฮ้ยวันนี้ไทยจะส่งใครลงสนามอะไรทำนองนี้เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับซึ่งผมไปติดตามกระแสในอาเซียนบทสัมภาษณ์ของอีชีเนี่ยถือว่าถูกเผยแพร่ไปทั่วเลยนะเพราะว่ากุนซือชาวญี่ปุ่นเนี่ยแกเปิดใจให้สัมภาษณ์ก่อนที่ไทยจะเดินทางไปที่เวียดนามเพื่อเปิดสนามกับติมอร์เลสเตในการแข่งขันอาเซียนคัพอีชีเนี่ยเปิดเผยว่าการฝึกซ้อมแบบปิดในช่วงเวลาที่ผ่านมาเพราะไม่ต้องการให้ข้อมูลรั่วไหลแต่หลังจากนี้เนี่ยจะซ้อมเปิดตามปกติแล้วตอนที่เราไม่ได้ซ้อมแบบปิดเราเปิดให้สื่อมวลชนเข้ามาถ่ายได้ประมาณสิบห้านาทีซึ่งเป็นช่วงระหว่างวอร์มอัพเป็นส่วนใหญ่แต่การซ้อมแบบปิดอาจทำให้เรามีการซ้อมที่ใส่ใจรายละเอียดได้มากขึ้นผมคิดว่าไม่ได้มีผลอะไรมากกับการซ้อมแบบปิด กับซ้อมแบบเปิด จึงอยากขอโทษแฟนบอลและผู้สนับสนุนที่เรามีการซ้อมแบบปิดด้วยเหตุผลที่เราต้องการชนะไม่อยากให้ข้อมูลรั่วไหลไปถึงคู่ต่อสู้อยากให้ทุกคนเข้าใจเป้าหมายของเราที่ต้องการซ้อมแบบปิดในครั้งนี้ซึ่งหลังจบแมตช์กับติมอร์เลสเตเราจะมีการซ้อมแบบเปิดตามปกติเพื่อให้สื่อมวลชนได้เข้ามารายงานข่าว ก็ถือว่าตรงไปตรงมาชัดเจนนะครับสำหรับแนวทางของอีชิเองนะครับที่แกต้องการจะซ่อนกลยุทธ์อะไรบางอย่างไว้ใช้สำหรับก่อนเปิดทัวร์นาเมนต์การแข่งขันอันนี้ผมเข้าใจนะผมเข้าใจในสิ่งที่อิชิต้องการเลยนะครับแล้วก็ กลายเป็นว่าพอข่าวเนี้ยอิชิให้สัมภาษณ์แบบเป็น public สื่อสารไปข่าวในประเทศไทยตีก็ก็ผมก็มองเห็นคอมเมนต์แฟนบอลบอกก็ไม่เป็นไรซ้อมปิดไม่เป็นไรก็มีความสุขดีแล้วก็ ก็รับรู้อยู่แล้วเพราะสุดท้ายการส่งภาพซ้อมในช่วงของการ warm up ก็มีเรื่องปกติเกิดขึ้นแต่มันอาจจะมีรายละเอียด detail หลายๆอย่างแหละหนึ่งคือตัวไม่ครบอันนี้เราเข้าใจได้ภาพที่ออกมาอาจจะไม่ชัดเจนและอีกอย่างผมว่าอิชิแกเป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดนะครับถ้าเกิดซ้อมแบบไม่ได้แบบ ไม่ไม่ไม่ได้ปิดอะซ้อมเปิดตั้งแต่ที่ประเทศไทยเนี่ยการทำงานมันอาจจะค่อนข้างฉุกละหุกเพราะอย่าลืมว่านัดแรกเนี่ย เราก็ไปเล่นที่เวียดนามเลยแล้วก็ไปซ้อมกันที่ศูนย์ฝึก ฟุตบอลแห่งชาติของเวียดนามด้วยนะครับถึงตรงนั้นเนี่ยมันซ้อมแบบปิดไม่ได้นะครับยังไงก็เห็นภาพอยู่แล้วก็จะมีพวกเจ้าหน้าที่มีทีมงานสเกลของเวียดนามไปทำการบ้านอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยการซ้อมที่ประเทศไทยจึงน่าจะดูมีประโยชน์มากที่สุดกับสถานการณ์ณวินาทีนี้แล้วพอหลังจากแข่งนัดแรกไปมันปิดอะไรไม่ได้แล้วทุกอย่างมันจะถูกเปิดเผยออกมาดังนั้นผมว่าโอเคนะกับเคสนี้แล้วก็ก็ไม่ไม่คาดคิดว่าในย่านอาเซียนไม่ใช่แค่เวียดนามนะอินโดนีเซียก็มีการรายงานข่าวนี้เหมือนกันว่าเออไทยก็ทำงานค่อนข้างเนียบและก็ละเอียดอ่ะคือชอบใจอ่ะกระแสไปในทิศทางบวกมากๆซึ่งอันเนี้ยผมเองผมก็เฉยๆนะจะปิดจะเปิดก็แล้วแต่นะครับขอแค่มีภาพส่งมาให้ผมได้เล่าข่าวขอให้มีข้อมูลอัปเดตที่เขาอยากจะให้เปิดเผยเนี่ยมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังก็โอเคอยู่แล้วนะครับไม่รู้ว่าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกรณีนี้นะแต่สำหรับผมโอเคอยู่แล้วนะครับอีชิจะทำอะไรจะซ่อนกลยุทธ์หรือจะเปิดเผยอะไรเนี่ยผมว่าเขาค่อนข้างเป็นคนตรงไปตรงมาอยู่แล้วเนาะซึ่งความตรงไปตรงมาแหละเป็นสิ่งที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับการทำงานแบบนี้เนี่ยนะครับเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไหร่กับความตรงไปตรงมาแต่สักพักหนึ่งนะครับเรียนรู้กันไปเดี๋ยวก็เข้าใจกันเองแบบยาวๆนะครับคุณผู้ชมความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยเนี่ยยังมีประเด็น ให้ได้พูดถึงในย่านอาเซียนนะ เพราะว่าผมเห็นข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งที่ก็ต้องนำมาเล่าเพราะว่าข่าวนี้ก็มีการตีไป ทั่วทั้งอาเซียนเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องราวอดีตโค้ชทีมชาติไทยนะครับแล้วก็เป็นกุนซือชาวต่างชาติที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในย่านอาเซียนผมกำลังพูดถึงสตีฟดาร์บี้นะครับหนึ่งในโค้ชที่โอ้โหมีบทบาทนะครับกับทางชาติในย่านอาเซียนเยอะพอสมควรเพราะเจ้าตัวนี่ก็คุมหลากหลายชาตินะทีมชาติไทยก็คุมมาแล้วนะครับเวียดนามแกก็คุมมาแล้วนะครับแล้วก็เคยไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับบอลในย่านอินโดนีเซียนะชัดเจนเลยคือต้องบอกอะนะครับว่าตัวของสตีฟดาร์บี้เนี่ยผมว่าคนไทยรู้จักมักจีแกดีแหละนะครับแกเป็นคนหลังๆแกออกแนววิเคราะห์เยอะหน่อยนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ย ตัวโค้ชชาวต่างประเทศรายนี้นะครับได้รับเลือกให้เป็นแขกของทาง อี เอส พี เอ็น นะครับประจำอาเซียนนะ ในการเข้ามาพูดถึงนะครับสถานการณ์การลุ้นแชมป์ เอ เอฟ เอฟ นะโดยเรื่องนี้เนี่ยสตีฟดาร์บี้เปิดเผยเลย ว่าไม่ต้องคิดเยอะมีสี่ทีมแหละที่จะสามารถคว้าแชมป์รายการนี้ได้หนึ่งก็คือไทยสองก็คือเวียดนาม และสามก็คือมาเลเซียและสี่ก็คืออินโดนีเซีย สตีฟดาร์บี้บอกว่าจริงๆอ่ะเวียดนามดูจะเป็นตัวเต็งที่สุดเลยนะเพราะว่าเขามีทีมที่แข็งแกร่งที่สุดและ การเป็นแชมป์ก็ถือว่ามีความหมายสำหรับพวกเขาในเวลานี้เป็นอย่างมาก อย่างไรก็ดีผมคิดว่าสี่ยักษ์ใหญ่ของอาเซียนเนี่ย ต้องบอกเลยว่าสามทีมดูเหมือนจะเดินในเวที่ต้องการพัฒนาและนำทีมโดยนักเตะขุมกำลังอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทางสตีฟดาร์บี้ให้ความสนใจและผมชอบประเด็นนี้นะครับบอกว่า เอ่ออย่าเพิ่งไปมองเรื่องของแชมป์อย่างเดียวให้มองถึงคุณภาพนักเตะด้วยซึ่งรายการนี้ มีถึงสามนักเตะดาวรุ่งที่น่าจับตามองนะคนแรกที่ตัวของอดีตโค้ชทีมชาติไทยชอบมากๆก็คือในส่วนของสุภโชคสารชาติเขาบอกว่าเป็นนักเตะที่ผมชอบมีคุณภาพดีแล้วก็เล่นอยู่ในระดับสูงกับเวทีเจลีกด้วยนะอีกคนหนึ่งที่ตัวของสตีฟดาร์บี้ชอบก็คือเหงียนเทียนลินเขาบอกว่าเป็นกองหน้าที่มีความพยายามเต็มที่เพื่อให้ทีมเสมอและเป็นนักเตะที่หาได้ยากในย่านอาเซียนนะครับอีกคนคือนักเตะมาเลเซียก็คือฟาฟิกอามัดนะครับเขาบอกว่าคนนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันแต่หนึ่งชาติที่สตีฟดาร์บี้บอกว่าผมพูดไม่ได้ก็คืออินโดนีเซียเพราะว่าอินโดนีเซียช่วงหลังเนี่ย ไม่ได้มีการยกระดับผู้เล่นในชาติตัวเองเยอะเพราะพวกเขาเนี่ยยอมรับในเรื่องของการแปลงสัญชาติโอนสัญชาติลูกครึ่งลูกเสี้ยวแบบสมบูรณ์ซึ่งอันนี้คาดเดาลำบากมากในอาเซียนว่าอินโดนีเซียจะออกมาเป็นอย่างไรแต่ที่เซอร์ไพรส์สุดๆคือการที่คำถามสำคัญแหละนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย สตีฟดาร์บี้นะครับคิดว่าใครจะเป็นแชมป์ในปี สองพันยี่สิบสี่ เจ้าตัวก็บอกอย่างชัดเจนว่าผมเลือกเวียดนามเพราะว่าเป็นทีมที่มีเป้าหมายและความมุ่งมั่นมากที่สุดนั่นเองเป็นข่าวสีสันนะครับที่นำมาเล่าใน คอลัมน์นี้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเออก็ดูมุมมองที่หลากหลายแล้วก็แตกต่างนะแต่สำหรับผมเองเนี่ยขอดูเกมแรกก่อนแต่ละทีมเป็นยังไงเพราะก็ต้องยอมรับกันอยู่หนึ่งข้อครับว่าวันนี้เนี่ยมันมีกระแสหนึ่งที่ค่อนข้างจะเป็นกระแสตีกลับเป็นอย่างมากเลยกับประเด็นนะครับกองหน้ารายใหม่ทีมชาติเวียดนามนะครับเรา รู้จักชื่อของเขาเป็นอย่างดีเพราะเพิ่งมาประเทศไทยแล้วก็ยิงสองประตูในเกมที่นำดินเนี่ยบุกมาแพ้ แบงคอกยูไนเต็ดสามประตูต่อสอง ผมกำลังพูดถึงเหงียนซวนเซินครับตอนนี้เป็นเคสที่เรียกได้ว่านะครับกับตาลปัตรไปหมดแล้วนะครับคือต้องเล่าแบบนี้ก่อนนะครับว่าตอนแรกเนี่ย ที่ผมเอาข่าวมารายงานเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นมุมมองของสื่อเวียดนามที่มักจะพูดถึงเหงียนซวนเซินในทิศทางบวกเชิงบวกว่าโหนี่เป็นนักเตะบราซิลโอนสัญชาติที่แข็งแกร่งยิงประตูเป็นดาวซันโวหรือแม้กระทั่งคุยโวโมโออวดแหลกว่านี่จะเป็นฮาแลนด์ของอาเซียนเลยเพราะยิงประตูกระจายอะไรอย่างเงี้ย แต่ความจริงมันปรากฏพลิกคาดครับเพราะว่าเกิดกระแสตีกลับครับกลับกลายเป็นว่าแฟนๆฟุตบอลของเวียดนามครับรับไม่ได้กับ ประเด็นนี้คือข้อมูลที่ยืนยันอย่างชัดเจนก็คือล่าสุดเนี่ย เหงียนซวนเซินเขาเพิ่งจะลงสนามฝึกซ้อมกับทีมชาติเวียดนามอย่างเป็นทางการหลังรายงานตัวในแคมป์แล้วก็มีภาพมาอะไรอย่างเงี้ย หลายคอมเมนต์มากครับที่เออเหลือเชื่อมากๆไม่ว่าจะเป็นบางคอมเมนต์ที่บอกว่า เราไม่เชียร์กองหน้าที่ไม่ใช่ชาวเวียดนามฉันรับไม่ได้ที่มีนักเตะบราซิลนะครับเขาไม่ใช่เวียดนามอะไรทำนองเนี้ย หรือบางคอมเมนต์ก็มีการออกบอกว่าเป็นเรื่องดีมากที่ปีนี้ฉันอาจจะไม่เชียร์เวียดนามเพราะว่าเวียดนามเนี่ย ไปนำผู้เล่นที่โอนสัญชาติมาใช้จนทำให้เกิดการแข่งขันแย่งชิงกับนักเตะในท้องถิ่นนะ หรือบางคอมเมนต์บอกว่าแม้ว่าฉันจะไม่ได้มีความรู้มากมายแต่เมื่อฉันเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นฉันรับไม่ได้กับการที่เวียดนามต้องอาศัยผู้เล่นชาวบราซิลเป็นตัวความหวัง แล้วก็หลายๆคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าแม้ว่าเวียดนามจะชนะก็ตามแต่มันก็ไม่ได้มีผลลัพธ์ที่น่าสนใจแต่อย่างใดเพราะสุดท้ายพวกเราก็ไปพึ่งพาในผู้เล่นโอนสัญชาติมากกว่าหูกระแสตีกลับแรงนะผมเข้ามาอ่านคอมเมนต์เนี่ยหนักมากเลยเท่านั้นไม่พอนะผมเห็นความเจ็บปวดอย่างหนึ่งก็คือ มันก็มีแฟนอินโดนีเซียเดนตายอ่ะที่เป็นประเด็นกับแฟนเวียดนามอยู่ในช่วงหลังตีกันบ่อยนะครับเพราะว่าเวียดนามอ่ะชอบไปด่าเขาว่า ใช้โอนสัญชาติเยอะแล้วก็เลยเก่งนักเตะท้องถิ่นจริงๆก็ไม่ได้เก่งอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้นะที่ไปแซวไปอัมอ่ะแต่พอเวียดนามเดินเวเนี้ยนะครับมันก็จะมีแฟนๆของอินโดนีเซียเนี่ย เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์แบบถึงลึกถึงคนบอกว่าที่ฝั่งอินโดนีเซียทำเนี่ยเวียดนามก็ออกมารับไม่ได้แต่พอเวียดนามทำเนี่ยเงียบกริบกันเลยนะหรือแม้กระทั่งบางคอมเมนต์บอกว่าโอ้โหเขาไม่มีลูกเสี้ยวเลยด้วยซ้ำนี่มันคือนักเตะบราซิลมันไม่ใช่เวียดนามอะไรทำนองนี้โอ้โหเป็นประเด็นเดือดประเด็นดราม่าหนักจริงๆซึ่งไอ้เคสโอนสัญชาติหรือลูกครึ่งลูกเสี้ยวเนี่ยผมก็เคยเล่าไว้แล้วนะสุดท้ายเนี่ยผมว่าในอนาคตอีกสักสิบปีข้างหน้าเนี่ยประเด็นเนี้ย มันน่าจะเป็นประเด็นพื้นฐาน ในการที่จะถูกหยิบยกขึ้นมาใช้แหละนะครับวันนี้มันอาจจะดูใหม่หน่อยในช่วง สองถึงสาม ปีต่อจากนี้แต่ก็ต้องยอมรับกันอยู่หนึ่งข้อนะครับว่า สิ่งนี้เนี่ยกำลังจะเป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยไม่มี Facebook นะครับวันหนึ่งพอมี Facebook YouTube เข้ามาเนี่ยมันก็กลายเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่และก็กลายเป็นสิ่งปกติไปดังนั้นเนี่ยกระแสเทรนในเรื่องของการโอนสัญชาติลูกครึ่งหรือลูกเสี้ยวเนี่ยวันนี้อาจจะเป็นเรื่องใหม่ที่ถูกถกเถียงกันแต่ในอนาคตผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นมาตรฐานใหม่ของฟุตบอลในย่านอาเซียนกันเลยทีเดียวล่ะนะครับก็เป็นข่าวสีสันที่เกิดขึ้นสำหรับคลิปคอนเทนต์พี่น้องบอลไทยประจำคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ